เด็ก Gen Alpha เบิ่งคลิปได้เป็นชั่วโมง แต่ว่าให้อ่านหนังสือ5 นาทีกลับอยู่บ่ได้มันเกิดจากหยัง เดี๋ยวเพิ่งนี้สิอธิบายให้ฟังค่ะ เด็กทุกมื้อนี้นะคะ เขาอยู่กับจอที่มีภาพเปลี่ยนไปทุก 2-3 วินาทีเฮ็ดให้สมองเนี่ยหลั่งโดปามีนได้เร็วแล้วก็ถี่มาก จนเกิดสิ่งที่เอิ้นว่า attention shifting หรือภาวะสมองติดการสลับอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ ผลก็คือเด็กน้อยสิโฟกัสได้แค่กับสิ่งที่บ่ต้องผ่านการอดทน แล้วก็สิรู้สึกเบื่อได้ง่ายกับสิ่งที่บ่ได้รับการตอบแทนหรือว่าผลตอบแทนในทันที อย่างเช่นการที่ต้องอ่านหนังสือหรือว่าฟังยาวๆ ซึ่งมันบ่ได้เฮ็ดให้เขาม่วนหรือว่ามีความสุขขึ้นมาในทันทีนั่นเองค่ะ ซึ่งมันต้องผ่านการฝึกฝน แต่เด็กทุกมื้อนี้เขาสิฝึกบ่ได้เพราะเขาเสพติดการเปลี่ยนแปลงที่มันเร็วเกินไปค่ะเภหนิงมี 3 เทคนิคนะคะ มาซอยฝึกให้น้องๆเนี่ยสามารถมีสมาธิได้มากขึ้น วิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือ 1. หากิจกรรมง่ายๆที่มันบ่น่าเบื่อให้เขาเฮ็ดค่ะ อย่างเช่น การรดน้ำต้นไม้ เล่นเลโก้เฮ็ดเครื่องปั้นดินเผา หรือว่าวาดรูประบายสีก็ได้ค่ะเฮ็ดให้เขาโฟกัสจากความสนุกของกิจกรรมที่เขาเฮ็ด ถ้าเฮามาบอกให้เขานั่งอยู่ซื่อๆเขาสิเฮ็ดบ่ได้ทันทีเด้อค่ะ เพราะว่าสมองของเขามันเสพติดการเบิ่งจอที่เปลี่ยนแปลงเร็วๆไปแล้ว เพราะฉะนั้นต้องใช้วิธีค่อยเป็นค่อยไปค่ะ 3 คือจำกัดเวลาเล่นนะคะอย่างแบบค่อยเป็นค่อยไป อย่าหักดิบทันทีให้จำกัดเป็นช่วง offline time ค่ะ อย่างเช่น ให้เล่นแค่1ชั่วโมงก่อนที่สิเข้านอน แบบนี้เขาสิเริ่มมีเงื่อนไขค่ะว่ามีเวลาเล่นจำกัดแค่นี้ เขาก็สิได้ว่างและกะไปพักผ่อนนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเฮาบ่ตั้งกฎไว้ตั้งแต่แรกนะคะ เขาก็สิเล่นสเปะสปะ จนเขาบ่มีกฎในตัวเอง ให้รางวัลเขาหลายๆค่ะ โดยการชื่นชม หรือว่าอาจจะเป็นให้เป็นของขวัญก็ได้ เพราะว่าการที่เขาได้รับคำชื่นชม หรือการให้ของขวัญจากผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เขาฮักนะคะ เขาสิได้รับโดปามีนที่เป็นโดปามีนของจริง ที่บ่แม่นโดปามีนที่ได้รับจากคลิปบอกง่ายๆคือสารแห่งความสุขอะเขาได้รับจากคนนำกัน เขาสิฮู้ว่าเออความสุขอีหลีอะมันเป็นแบบใด เพราะฉะนั้นพ่อแม่ต้องฟ้าวเด้ค่ะคันปล่อยไว้โดนกว่านี้สิฝึกบ่ได้โดยเฉพาะเด็กมัธยมเนี่ยเริ่มสิบ่ไหวถ้ายังอยู่ในช่วงประถมยังควบคุมได้ต้องฟ้าวเฮ็ดค่ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเภหนุงหนิงไว้แน่ คลิปหน้าเดี๋ยวเภหนุงหนิงสิมาลงให้อีก ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ